คลาสนี้ที่เป็นให้เธอทุกอย่างแล้วจริงๆเพราะเปิดให้ดูทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง สอนแบบจับมือทำแทบจะเป็น private course ที่รับแค่รอบละสิบคนเนี่ย เพราะอยากให้ทุกคนเข้าใจจริงๆค่ะ ตั้งแต่การวางแนวคิดในการทำคอนเทนต์ การจัดสถานที่จัดแสงจัดไฟ เรียกได้ว่าถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องกลับบ้านกันเลยทีเดียว เรียนไปแล้วนักเรียนชอบอะไรกันบ้าง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปฟังกันค่ะ
วันนี้มาเรียนเนี่ยชอบเรื่องไหนมากที่สุดคะ
ไม่เคยรู้เรื่อง Affiliate เลย ก็คือตอนนี้คือเป็นความรู้ใหม่ และได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะคะ
อาจารย์สอนเข้าใจง่ายค่ะ เราอาจจะคิดไม่ถึงว่าอ่ะใช้วิธีนี้มันได้ด้วย เพราะบางทีเราเรียบเรียงความคิดไม่ได้ แต่ว่าคอร์สเนี้ยมันจะเหมือนรวมความคิดแล้วก็เรียงความคิดให้เราทั้งหมดย่อยมาให้แล้วแค่เราเอาไปทำอะค่ะ
Create Content ยังไงให้น่าสนใจ การจัดแสง
ก็ชอบทุกเรื่องนะคะ ก็ตอนช่วงเช้าเราก็เรียนเกี่ยวกับ Affiliate ค่ะ ก็ได้ความรู้เพิ่มเติม แล้วก็พอช่วงบ่ายก็เรียนตัดต่อเนาะ ก็คืออันนี้คือได้เทคนิคเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ได้เอากลับไปใช้ประโยชน์แน่นอนค่ะ
การถ่ายวิดีโอค่ะ แล้วก็การตัดต่อ แล้วก็การใช้แสง แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่คุณครูสอนค่ะ
ดูเนื้อหาที่นักเรียนชอบไปแล้ว มาขอ สามคำสำหรับคลาสนี้กันค่ะ
สามคำสำหรับคอร์สนี้ สนุกมีประโยชน์เยี่ยมเลยค่ะ
คุ้มมากๆค่ะ
สนุกมากค่ะ
มันเยี่ยมมากเรียนเถอะค่ะเป็นเรื่องที่จะต้องทำค่ะเพราะที่สำคัญค่ะจะทำ Affiliate ให้ได้ดีเนี่ยก็ต้องตัดต่อให้คลิปน่าสนใจนะคะ ก็คลาสนี้เนี่ยเป็นคลาสที่ทำให้ครบจบเลยค่ะ ก็คือมาวันเดียวรู้ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็จนวิธีการทำคลิปอะค่ะ ก็แนะนำว่าถ้าใครที่อยากจะรอดนะคะ ในยุคนี้ก็มาเถอะค่ะ
สำหรับใครที่สนใจมาพบกันในคลาสนะคะ